Hello 안녕하세요 你好 สบายดี วันนี้เราอยู่ที่ทะเลบางแสนนะจ๊ะ โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใสคลื่นลมแรงมากเลยจะพาตัวแรกไปเลยไปเล่นน้ำ Police Dog โอ้โหสุนัขตำรวจเป็นตัวแรกเลย พร้อมจะกระโดดน้ำหรือยังน้องๆ ไปเลย โอ้ โดนคลื่นซัดแรงมากเลย โอ้ ไปแล้ว ช่วยไม่ทันแล้ว จมน้ำแล้ว จับได้แล้ว Police Dog สุนัขตำรวจ มา พาตัวอื่นไปเล่นกันบ้างดีกว่า อ้าว Crocodile จระเข้ อ่าจระเข้เขากระโดดน้ำมาแล้วจ้าขึ้นมาด้วย ฟุ่มไปเลย โอ้หงายท้องเลย มาแล้ว โอ้ยขึ้นมาเฮ้ยจับจระเข้ไว้ดีๆ จับหางไว้ โอ้ยไปแล้ว Crocodile จระเข้ วัวและควายพร้อมกันเลยดีกว่า พร้อมกระโดดน้ำพร้อมกัน พร้อมไหมจ๊ะน้องๆ มาเลยจ้า ดูสิใครตัวไหนจะจมน้ำหนึ่งสองฟิมโว้ ว่ายน้ำได้เก่งมาก โอ้โดนคลื่นซัดโดนคลื่นซัด ไปแล้ว เอ้า จมน้ำทั้งสองตัวต้องรีบไปช่วยแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เอ้า ช่วยได้ควายตัวแรก เอ้ยวัวอยู่นู่นวัวอยู่นู่น จับได้แล้ว เอ้ ข้าววัว buffalo ควาย มาจ้า โอ้โหเหลืออีกสองตัวเลย อีกสองตัว เฮ้ย เหนื่อยมากๆเลย หาจะสัตว์เล่นน้ำเนี่ย ไดโนเสาร์ ตัวนี้กินพืชนะจ้าและกอริลลา มาเลย พร้อมกระโดดน้ำไหม จุ่มจุ่มน้ำก็พอมั้งโอ้คลื่นแรงเล่นน้ำไม่ไหวอ้าวจุ่มน้ำก็พอ bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ bye bye